ครับขบวน 257 นะครับ ธนบุรีน้ำตกนะครับ แล้วเครื่องกั้นอู่ทองครับลงแล้ว กำลังลงครับสองฝั่ง รับคานซีลงอยู่ ก็คันดีนะครับ ครับก็เรียบร้อย รับมาครับ Alsthom นะครับ เป็นเครื่องเดิมครับ ครับ 4415 ครับ รับตู้ท้ายตู้เขียว รับ 4415 ครับ เครื่องเดิม เรียบร้อยครับ